งานผิวนะคะเป็นงานยอดฮิตนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม หมอขอแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆแล้วกันนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มของฟิลเลอร์หรือหรือว่าฟิลเลอร์งานผิว เอช เอ นะคะ Hyaluronic Acid ซึ่งก็จะมี สาม ตัวนี้ที่กำลังมาเป็นกระแสแรงนะคะเนาะตัวที่จะบอกว่ามันจะเลือกกันยังไงดีนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆ ให้คำนึงตามงบประมาณ เพราะกลุ่มฟิลเลอร์งานผิวกลุ่มนี้ฉีดออกมาแล้วผลลัพธ์ก็คือ ทำให้ผิวดูอิ่มฟูแก้ปัญหาแห้งเหี่ยวหมองนะคะเนาะใครที่มีปัญหาแบบนี้แห้งเหี่ยวหมองไปกลุ่มฟิลเลอร์งานผิว ซึ่งวันนี้หมอมีแนะนำสามตัวนี้นะคะ ตัวที่ขายดีอันดับหนึ่งนะตอนนี้คือรีไวท์ตัวนี้จะเป็นของเอ่อสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะเน้นก็คือเป็นการฉีด เอช เอ บวกกลีเซอรอลตัวนี้จะพิเศษคือมีกลีเซอรอลเพิ่มขึ้นมานะคะทำให้ผิวของเราอ่ะดูฟูมากยิ่งขึ้น ดูฉ่ำมากยิ่งขึ้น และยาวนานมากยิ่งขึ้น โดยเฉลี่ยตัวนี้ฉีดครั้งเดียวอยู่นานถึงแปด แปดถึงเก้าเดือน และเห็นผลค่อนข้างไวภายใน สาม วัน เจ็ด วันรู้เรื่อง ส่วนถัดมางบประมาณอ่ะงบประมาณง่ายๆ ถ้าใครมีงบอยู่ในใจ สองหมื่น สามหมื่น ให้ใช้รีไวนะคะอ่ะตัวถัดไปถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มีมานานแล้ว นั่นก็คืออันดับหนึ่งของโลกนะคะ ตัวนี้เป็น skin booster เช่นกันนะคะฟิลเลอร์งานผิวแต่ว่าเป็นแบรนด์ของสวีเดนหรือแบรนด์เรเซเลนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือข้อดีคือมี Smart Click คำว่ามี Smart Click คือเขาจะดันยาจุดละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซีซี มีแค่ตัวเดียวในโลกที่มี Smart Click นะคะ คุณหมอจะดันยาได้ง่ายขึ้นทำให้การกระจายยาได้ทั่วถึงใบหน้า ตัวนี้จะมีแค่ไฮยาอย่างเดียวนะคะ ไม่มีกลีเซอรอล มี เอช เอ อย่างเดียว เอช เอ จะอยู่ที่ สิบสอง มิลลิกรัม per เอ็ม แอล นะคะ ดังนั้นใครที่อยากได้ความแบบกระจายทั่วๆหน้าเลือกตัวนี้ งบงบจะอยู่ประมาณประมาณหมื่นปลายๆเกือบ สองหมื่น นะคะ โดยประมาณเนาะอ่ะอยู่ได้ประมาณระยะเวลา หก เดือนนะคะ โดยประมาณ หก เดือนนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับงานผิวแบบราคาแบบเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น นั่นก็คือ Forle นะคะ รุ่น Aqua S รุ่นนี้ก็คือเติมเหมือนเติมน้ำเข้าผิว ตัวนี้จะมีแค่ไฮยาอย่างเดียวไม่มีกลีเซอรอลนะคะ ตัวนี้จะมีไฮยาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิกรัม per เอ็ม แอล หลังฉีดก็จะรู้สึกอิ่มฟูจะให้ความอิ่มฟู แต่เรื่องรูขุมขนอาจจะไม่ได้เด่นมากเท่ากับตัวรีไวและตัว skin booster ของ Restylane นะคะ ตัวนี้ราคาแบบต้นๆหลักพันจ่ายหลักพันได้นะคะเนาะก็อยู่ได้นานประมาณ สาม เดือน หก เดือนเช่นกันเนาะ
ใครสะดวกตัวไหนนะคะ ก็เลือกตัวนั้นได้เลยที่จริงแล้วฉีดออกมาก็คือค่อนข้างที่จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ อาจจะมีความต่างในเรื่องของพวกรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความที่อยู่นานต่างกันเนาะถ้าตัวที่ขายดิบขายดีก็ตัวนี้รีไวนะคะเนาะอ่าที่คลินิกของเรามีทั้ง สาม ตัวนะคะ คุณหมอผ่านการ train มาแล้วนะคะ ทุกตัวยาคุณหมอฉีดเป๊ะปัง แล้วก็ฉีดถูกต้องทุกชั้นผิวทุกเทคนิคแน่นอน ฉีดยังไงก็เห็นผลนะคะ ถ้าทำกับที่ วี คลินิก บาย ดอกเตอร์ฟาง แนะนำว่าจะต้องตรวจเช็คยาก่อนด้วยนะคะ ใครที่ไปทำมาก่อนไม่ได้ตรวจเช็คยาบางทีเจอยาหิ้วยาปลอมนะคะ เตือนไว้ก่อนนะจ๊ะสาวๆ